ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมฮะที่ติดตามชมรายการเจาะข่าวเล่าขำอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
ทุกทุกท่านเลยนะฮะวันนี้คุณอีเชิญยิ้มก็ดูอยู่นะคุณบอลเชิญยิ้มก็ดู
ขอบคุณครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ครับผมติดตามเรา
อ่า ครับศิลปินตลกหลายๆคนก็
ดูเยอะ
ดูเยอะหลายๆคนนะฮะ
ครับผม
ก็ยังไงบอกกล่าวก็ด้วยวันงานหลวงพ่อคูณสาม สี่ ห้าตุลาคมนะฮะ
ครับ
ใครว่างมาไหนก็เรียนเชิญแต่ไม่มีค่าตัวมีค่าน้ำมันนะวานไปก่อน
ครับ
ไปแสดงมุทิตาจิต
เออใช่แสดงว่าจิตวันเกิดหลวงพ่อ
ใครว่างก็ไปกันนะครับผม
อ่าไปนั่นกันนะก็ว่ากันไป
สามสี่ห้านะตุลา
ใช่ใช่ใช่
นะครับกลางคืนนะมีการมหรสพนะครับผมตลก
ครับ ดนตรีลูกทุ่งว่ากันไปนะ
ตลกนักลุงนักร้องว่างก็เรียนเชิญกัน
เยอะ ครับผม
นะครับผมอ่ะช่วงนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเข้าสู่ในช่วง เล่าเรื่องขำ อ่าเรื่องขำขัน
อ่าเอาเรื่องของผมก่อนเลยเป็นเรื่องสั้นๆ
จัดมา
เรื่องสั้นลุงผมนี่แหละลุงผมเป็นคนอีสานแต่ก่อนคนอีสานเนี่ย เสียว่าขี่รถบัสรถบัสรถแดงนะ
ขับรถบัส
อืม
ขี่รถไม่ใช่ครับรถโดยสาร จะไปแกจะไปบุรีรัมย์
เออ
จะนั่งใช่ไหมแก
ครับ
อ่า
นั่งไปใช่ไหม
อ๋อจะนั่ง
นั่งไปบุรีรัมย์
นั่งไป
ไป
คือขึ้นจากโคราชนี่แหละ
ครับ
จะไปบุรีรัมย์
ครับ
อ่า
แต่ก่อนทางมันบ่ค่อยดีมาไหนครับสมัยเมื่อประมาณสี่สิบห้าสิบปีที่แล้ว
ทางลูกรังป่ะ ทางแดงป่ะ
ทางลุกทางดูกล่างแน่แล้วก็แถมยังลาดยางมั่ง
ไม่ลาดยาง
อ่าแต่แต่จาก โชคชัยไปคอนบุรี ลูกลังทั้งนั้นเลย
ลาดยางเอาลูกรังเหรอ
ลูกลังทั้งนั้นห้าสิบหกสิบโลลูกลังทั้งนั้นเลย
โอ้โห
แต่ว่าช่วงนี้ดีหน่อยจากโคราชไปบุรีรัมย์ไม่ไม่เท่าไหร่ก็ไปได้ลาดยางแต่ว่ามันจะสวนกันในทางเล็กๆใช่ไหม
อืม ครับ
ทีนี้ขึ้นไปคนมันก็แน่น
อืม
แล้วก็รถสมัยก่อนมันจะไม่มีเขาเรียกรถบัสมันจะเปิดหน้าต่างอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ รถรถด่วนเก้าเก้าอะไรพวกนั้นนะ
ก็ดีก็แพ้พัดลม อ่าเดี๋ยวนี้ก็แพ้พัดลมไม่กี่ตัวหรอกคนเยอะแกก็ปวดท้องมาทานโทษปวดถ่ายปวดอุจจาระปวดอย่างแรงมาหาห้องน้ำไม่ได้ปั๊มสมัยก่อนไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีไม่ค่อยมีหรอก
ที่จะมีปั๊มเราก็บอกจอดเนี่ยปวดขี้ปวดขี้ป่ะนะ
ครับ บอกโชเฟอร์
บอกจะว่า
โชเฟอร์ว่าไง
เขาบอกเดี๋ยวให้ไปถึงบขสก่อนว่าให้ไปถึงบขสก่อนจอ
อืม
เกรงใจไงก็เกรงโหเออ
จอ เด็กรถ
คนก็เยอะแยะ
คนเยอะแยะเดี๋ยวเก่งจะเดี๋ยวไปถึงบเฮ้ยถ้าบ่จอดกูขี่ใส่รถเนี่ยหรือว่า
เออ เออ
แกบอกถ้าบ่จอดกูขี่ใส่รถตัวนี้เนี่ยโอ้
อ่า
อ้าวแล้วว่าไง
ยทำไมเหรอเราพี่พี่หลวงพี่จอดให้เพิ่นขี่แน่ว่า
เหม็นนะเนี่ย อ่า
อ่า
เพิ่นอ้นบ่ไหวแล้วอันบ่ไหวแล้ว
อ่า
อืม
พอพอจอดลงไปปุ๊บแกก็รีบลงไปไหมแกลงวิ่งเข้าไปตรงป่าข้างทาง
อ่า
พอวิ่งไปป่าข้างทางที่รถเขาจอดก็รีบลงไป
ครับ
ทีนี้ผมกำลังนั่งนั่งขี้อยู่ประธานโทษ
เป็นไง
รถเขาก็จะขยับออกไปไปจอดให้ดีๆไงทีนี้ก็จอดอยู่ตรงกลาง
อ่า
เขาขยับแกลุกขึ้นแกคิดว่ารถหนีโอ้ทากูแน่ทากูแน่มือ มือก็จับไม้มาถูถูตูดทากูแน่
อ่า
ทากูแน่กูยกขี่มาตั้งแล้ว คือรถเขาจะขยับไป
ก็นึกว่ารถจะหนีไปแล้ว
เออเขาจะขยับชิดขอบทาง
อ่า อ่า
ว่างั้นแต่แกไม่รู้
คือเดี๋ยวรถอื่นมา
ขี้ยังไม่สุดอะนะ
เออ
รถอื่นจะมา
ทากูได้มึงสิไปไหนเจ๊เปล่าไป ก็เลย พอขึ้นมาตอนนั้นโอ้โห
กิน
เหม็นทั้งรถครับผม
อืม
เอออ้าวว่ากันไปแต่แรมแต่แรมเลย
เอา
อ้าวไม่มาหรอมาดิ
เอา แต่แดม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 
แต่แรมดิแต่แรม ถากูแน่กูจะขี่มาซะแล้ว เฮ้ย
จัดไป
อะไรวะ
พูด
เฮ้ยมันหายไปไหนเพลง
เออพี่ทำไมทำไมทำไมต้องเอาไม้ไปเช็ดก้นเพราะอะไร
แต่ก่อนนี่คนอีสานก็ไม้
มันไม่มีอ่ะ อืม
ใช้ไม้เช็ดหรือไม่ก็ถูดินครับถูกับดินเลย
ครับผม อ่า
เฮ้ย
อ๋อ
ดินแข็งๆ
เดี๋ยว
ถูกกระดินเลยเหรอ
ครับ
คันนาเนี่ยนะ
อ่าถูกับคะนาด้วยมีหญ้าเลยถูปืน
อ่า
พูดจะเห็นภาพเลย
นั่นก็หวีเป๋
โอ้พี่เป๋ไง
เอาไม้หวีเป๋ครับหวีปาดเป๋
อันนี้คือคนบ้านนอก
อ่าคนบ้านนอกครับ
หวีเป๋ไงผมเคยผมหวีไม่เป็น
อ่าเคยใช่ไหม
หวีไง
เขาต้องหวีเป๋ไหม
อ่า
หวีเป๋
ผมหวีเสย
โอ้โห
ว้าย
โอ้โหเสี้ยนเต็มมาดิ
ยิ่งไปเจอไอ้ไอ้ไอ้ไม้ที่มีหนามนะ
อ่าฮะ
โอ้เรียบร้อย
เอาเถอะ
คือแต่ก่อน
ก็ขวาเป็นขวาดูก่อนสิทีหลังอ่ะ
ไม่ไม่มีคำว่าล้างล้างก้นไม่มีไม่มีคำ
ไม่ทันนะมันมืด
อ่าอ่าอ่า
ว่าล้าง แล้วก็ไม่มีคำว่ากระดาษมาเช็ดไม่มี
ครับผม
ส้วมหลุมอะ
ถูถูกระดินนะส้วมหลุมส้วมหลุมแล้วส้วมตามใจชอบ
อ่า
คือถูกระดินไหมถ้าไม่ถูกระดินก็เอาไม้หักไม้มาพอกำพอมาปาดเลยปาดปุ๊บปุ๊บ
โอ้โห
ก็มีหมาวิ่งตามไปตัวสมัยก่อน
เออเออหมาจะตามใช่
หมาจะตามไปตัว
ตามไม้หรือตามเลย
นี่
ตามคนเนี่ยแหละเวลาคนจะไปอึกลางทุ่งนาเนี่ยหมาจะวิ่งตามไป
ตามคน ถูกต้องฮะ
วิ่งตามไปแล้วก็ถือไม้ไปอัน
อ่า
นั่งเวลานั่งอึ
อ๋อไม่ตีหมา
นั่งขี้ไปก็ตีหมาไปเฮ้
อ่า
เฮ้
อ่า
เฮ้พอหมาไปไกลเราสุดแล้วนี่แล้วก็หักไม้อันนั้นแหละ
อ่า อ่า ปั๊บทำไม
ป๊าบหวีเสย
โอ้
ปาดเลย
ปาด
โอ้สะดุ้งเฮือกเลย
หวีเป๋
เออ
เออหวีเป๋ว่ะ
แต่แปลกนะหมานี่มันก็รู้นะพอจะเดินไปกลางทุ่งไปหาที่เหลือมันตามครับ
เออ อ่า
พอไล่มันมันก็ไม่ยอม
ครับ
กูจะกิน
เออ
ไป พอเรากำลังนั่งๆมันก็ พอยังไม่ทันสุดแล้วมันหิวจับมันรับโอ้ย
เออ
โอ้ยกูสุดก่อนที่
แล้วหมา
แต่ก่อนเดี๋ยวนี้หมาไม่กินแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีหมาทันสมัย
หมากิน
หมารู้มากส่วนมากจะอยู่ที่ไหนรู้ป่ะ
ที่ไหน
หน้าเซเว่น
เออ
แอร์
เออมันแอร์อย่างดี
เออ โอ้โห
รอให้คน
กิน
แล้ว
ใจบุญซื้อ
ฮอทดอก
คนใจบุญซื้ออะไรสมมติกินไป
ซื้อไส้กรอก
ฮอทดอก
ฮอทดอกมาโยนให้กิน
สไปซี่
เออไปกินโยนให้กิน
อืม
เออ
อิ่มแล้วก็ไม่กินด้วย
อืม
เออ
ยิงเนี่ยพูดถึง
ยิง แต่แต่หมาทุกวันนี้ไม่ไม่กินแล้วเรื่องอุจจาระไม่กินแต่ก่อนกินนะหมาตะวันนอกกินนะ
อ่า ครับผม อืม
ตอนนี้คนไปกินแทนแล้ว
เออคนกิน
ไม่คิดบ้า
แกงขี้เหล็กแทนไ
เออกินแกง
เออ
งเ
ขี้เหล็ก
อ่ะ
ออคิดมากมาย
พูดถึงอะไรหลุมบ่อเหรอเมื่อกี้เหรอ
ส้วมส้วม
ฮะ
หลุมไม่ขับรถมาเจอหลุมเจอบ่อใช่ไหมเขาเรียกติดลมเออเจอหลุมเจอบ่อ
อ่าปวดท้องปวดท้อง
เขาเรียกว่าทางไม่ดีทางลูกรัง
ทางไม่ดีทางลูกรังไง
อ่าอ่าอ่า
เออของผมก็มีเหมือนกันเรื่องแบบนั้น
ยังไงยังไง
คือสมชายเนี่ยเขาจะกลับบ้านนอกเหมือนกัน
ครับ
ขับรถไปนานๆกลับบ้านทีอ่ะ
อืม
อืม
ทางก็ไม่ค่อยดีหรอกเจอหลุมเจอบ่อเขานี่ไปติดลมอ่ะเขาเรียกติดลมป่ะ
อืม
อืม
ติดลมหลุมใหญ่ๆก็ขึ้นไม่ได้แล้วอู้ อู้เร่งเครื่องอยู่งั้นนะอู้ติดลมทำไงอ่ะอยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
ทำไงอ่ะ
สวยมากเลยแล้วก็เลยลงรถสวยมากก็เลยโดนวนอยู่อย่างนั้นอ่ะเผอิญ
อืม
อืม
มีชาวนาขับรถอีแตนเนี่ยตัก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 ผ่านพอดี
อืม
ก็เลยช่วยสมชายได้ขึ้นวุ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 ้นรถขึ้นได้
เออ
สมชายก็ดีใจเด็กก็เลยควักตังค์ให้ลุงเลยอ่ะลุงห้าร้อยบาทครับผม
ค่าช่วย
อืม
ค่าช่วยลุงมีน้ำใจสิน้ำใจนี่ดีนะเนี่ยเจอลุง
สินน้ำใจ อืมถ้าเกิดไม่ได้ลุงเนี่ย
นี่ เออถ้าไม่ได้ลุงตายเลยเนี่ยแล้วเนี่ยผ่านไปผ่านมาเนี่ยลุงเอางี้ดีกว่าผมนะคิดได้คิดได้เลย
อืม ว่า
ลุงตั้งป้อมตรงนี้เลยใครผ่านไปผ่านมานะขับรถผ่านไปผ่านมานะลุงช่วยเขาคันละห้าร้อยห้าร้อยทั้งวันทั้งคืนนะลุงสบายเลยอะ
เออ
ลุงบอกว่ากลางคืนลุงไม่ว่างอะดิ
ทำไมอ่ะ
ลุงต้องทำงาน
ทำอะไรอ่ะ
สมชายถามทำทำอะไรอะ
เออ
ลุงต้องสูบน้ำเข้าหลุมเนี่ยแหละลูก
อืม ที่ไหนได้หลุมนี้ของลุง
หลุมเนี่ยของลุงครับ
ทำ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 อ่า
หลุมนี้ของลุงไงลุงเป็นคนดักไว้
ใช่
ครับ
ผ่านไปผ่านมา
อารุมาดักไว้
ลุงได้แล้วเนี่ย
ก็เหมือนพวกเหมือนพวกเมื่อก่อนเนี่ยเฟี้ยงกระจกไง
เออ
ถัดไปก็จะได้มีเปลี่ยนกระจก
ใช่
อ่าอ่า
คันละห้าร้อยได้แน่ๆลุง
อ่ะของ ของผมบ้างรวยชื่อเรื่องว่ารวยทางลัด
เออยังไง
ครับ
ก็มีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเป็นหนุ่มแบบคนจนๆอ่ะ
ครับ
ก็ไป ไปรักเศรษฐีนีไม่ได้รักเขาหรอก
อืม
กะอยู่เขาอ่ะเศรษฐีนีอายุแปดสิบแล้วอ่ะยายอายุแปดสิบ
อ๋อหวังสมบัติ
เขารวยอ่ะก็กะไปแบบว่าหนูตกถังข้าวสาร
อ่า อ่าอ่า
อ่า
กะอยู่กับยายสักห้าปี
เออ
ทำทุกวันเดี๋ยวยายก็ตาย
โอ
อืม
มีอะไรด้วยทุกวัน
้ อ่าอ่า
วันนั้นน่ะดิ ไอ้หนุ่มคนนี้เขาอยู่มาประมาณหกปีแล้วหวัดหวัดก็ยังไม่เคยเป็น
ครับ
ไออ่ะ
อืม
ไอก็ไม่เคยมีไอ้หนุ่มคนนี้ทำท่ากระท่อนกระแท่นจะไปก่อนอีก
โอ้ อ่า
เออ
แต่โชคดีวันนั้นครับผมเขาตั้งใจว่าจะมีอะไรกับ เมียเขาเนี่ยแหละยายคนเนี้ย
อ่าอ่า
อ่า
จะมีอะไรกันเขาก็โหมเลยทำปึ้ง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 ทำทำเพื่อเขาจะให้หัวใจวาย
เพื่อ โอ้โหแผนแผนการแยบยล
เออเขาก็ลงมือทำแต่สองทุ่มเขาทำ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 
อืม
อืม
มีอยู่จังหวะหนึ่ง ยายเขารู้สึกไม่ไหวยายเขาอะอะไอ้หนุ่มคนนั้นเฮ้ยยายติด
เอ้ย ไก่ฮะ
ยายเอาแล้วเว้ยใกล้จะสิ้นลมแล้ว
เออ
ยายไม่ไหวอะอะไอ้หนุ่มคนบอกอาละหังสัมมาใช่ไหมยาย
อืม
ยายบอกไม่ใช่ลูกอะอะอร่อยมากเลย
สรุปใครตายเหรอ
ไอ้หนุ่มคนนั้นตายก่อนอร่อยมากเลยอ่ะยานเอ้ย
ไอ้หย่อย
อร่อยเออ
เออ
ผมเป็นสมาชิกเก่าครับดูทุกวันเลยครับนะ
โต้งเชียงราย
เออ ลงเชียงราย
โต้งเชียงราย
คุณโต้งเชียงรายขอต้อนรับสมาชิกเก่านะดูทุกวันก็เพิ่งจะเอ็นเบมาขอบคุณนะคุณโต้งที่เชียงรายเลยเจ้า
ครับหนุ่มฝางหายนะ
ครับ
เชียงรายเออหนุ่มฝางเชียงใหม่
หนุ่มฝาง เออ
ฝางเชียงใหม่ก็มี
แล้วลำปางอ่ะ
ที่ตากที่ลำปางมี
โอ้เยอะเยอะ
คุณฉัดคุณถนอมห้างฉัดลำปาง
อ่า
เอ อ
นี่คุณโต้งเชียงรายทั้งเหนือนี่พอกันไหลคนนะเจ้า
ครับ
อืม
ทั้งเหนือรายการเขานี่
อีปี้เขาคนเหนือกะ
อีปี้คนเหนือละเจ้าอีปี้เนี่ยคนล้ำละเจ้า
ฮะ
คนล้ำละเจ้า
ลำปาง
ล้ำปลายมาดละเจ้า
นี่นี่เขา
พี่พูดส่งผมอะไรอีอีเด็กสุพรรณเออ
โอ้เขาถามมาโอ้ undercut
Undercut ครับผม
เหรอ
โอ้เดี๋ยวถาม
เปิดข้างครับผม
ถามมาหลายวันแล้ว
เออเมื่อ
อ่า
นะ
กี้เห็นเอเมบอกว่าคุณอั๋นหล่อมากอะไรหล่อตรงไหน
แน่นอนผมหล่อทุกวัน
ครับ
เหรอ
หล่อทุกวันก็หล่อดูหล่อสแลบขนาดนี้
เออ
จะบ้าเออสวัสดีคุณโอคุณอั๋นและคุณบูธ
เออ ครับสวัสดีครับช่างนุนะฮะขามาจากขาประจำเรา
ครับ อ่า
ครับผม
ครับ
อ่าเดี๋ยวช่างนุนัดกันใหม่นะช่างนุเดี๋ยวหน้าเราไปกัน
จ้า ไปไหน
อืม
ก็จะก็จะไปงานด้วยเป้าก็จะไป
เดี๋ยววันไหนเราว่างๆเราแวะไป
อ๋อ
เราไปกัน
ทำการแสดงเลย
ได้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 
ไปทั้งอ่าอ่าอ่า
ดีครับ
นะเราไปทำการ
เพราะว่าเอ๊ะ
ผมอ่ะ
แสดงกัน
เห็นก็มีคอนเสิร์ตให้ดูด้วย
มีดิ
ได้มีคอนเสิร์ตทั้งเดือนอะ
มี นี่มี
วันนี้ก็มีตลกเล่นกันอยู่
มีมีมี
อ่าทั้งเดือนเราเดี๋ยวเราไปกันนะ
ครับผม อ่ะ
ครับผม
ครับ
ช่วงหน้าครับคลิปขำๆรอท่านอยู่ครับช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
ครับ